อุ้ยอะไรวะเนี่ย เกการอยากอยากอัดฉีดคนไทยเลยไหม เอาเท่าไหร่เนี่ยกัน อ่าเดี๋ยว เด้เด้เด้ เปลี่ยนการอัดฉีดที่คนไทยสองพันบาทครับเขาหาแบบเขารับจบฝรั่งให้ผมด้วยนะครับผม ไม่ใช่พี่เปล่า เขารับจบเลยเนี่ยเป็นได้ไม่ตายเราเลยนะมติไม่เอาไง มา
ดีนะ
พูดไปเลยครับผม
โอ้ยเห็นไม่เก่งเลยนะ
โอ้โหพี่ ผมก็เชื่อผมเชื่อมั่นพี่อ่ะ เขาก็อากาศ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ Mister Fight on Tour ภูเก็ตครับผมขอบคุณสถานที่ตลาดเพลินเปล่าครับอ่ะซ้ายมือ What's your name? ฮะ
ซิก้า
My name is Ziga. My name is Isika อ่ะมาจากประเทศอะไรถามไงวะ
Where you come from?
Where you come from? Where you from?
Nigeria.
ไนจีเรียโอเคอ่ะ ขวามือพี่ชื่ออะไรครับ ไทยโรงเรียนอะไรจ้าพี่คิดไงรับจบปะเนี่ย
มาด้วยใจครับ
มาด้วยใจ โอเค
Big heart Big heart
โอเค ขอเสียงพี่หน่อยพี่เขารับจบให้เนี่ย
เอาเอาขอเสียงให้พี่คนนี้ด้วย
โอเค ไม่ต่อนะ no โอเคกติกาหนึ่งยกสามนาทีฝากกรรมการด้วยครับ
อาชีพใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาชีพคนไทยอีกหนึ่งพันบาท
อันนี้คนไทยหนึ่งพันบาทสามพันแล้วเนี่ย ฮะ
วาวาออปติก
วาวาที่อันนี้คนไทยอีกหนึ่งพันบาทครับ
เอา
นาฬิกาครับวาวาออปติกอาชีพอีกหนึ่งพันบาท
เป็นสามพันแล้ววันนี้
สนุกด้วยแล้วกันนะครับผมวาวาออปติกนะครับผมนะขอบคุณมากครับ
Don't do knee to the head, okay? Yes, but but knee to the body, okay? Yes, not go. ไม่ใช่ตลิ่งชันนะครับภูเก็ตครับผมใกล้หอนาฬิกา
มามาดูว่าคนไทย รับจบงานนี้
ไม่ตอบไม่ตอบ Red ดู ไฟ
ไม่ใช่คนพื้นที่นะ ใกล้มาติ
<laughs>
โอเค ไอคนนี้ต้องเจอต้องเจอพี่แมวคอลาแล้วจริง
เมื่อกี้ อย่าไปดูนะ
อยู่ที่ใจล้วนๆงานนี้ใจล้วนๆ ไม่มีน้ำหนักไม่มีใครใหญ่กว่าใจล้วนๆ
เอาเลยเดี๋ยว เหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยยัง ยังไหวอยู่เปล่าให้พักก่อนเอ้ย พักก่อนพักก่อนให้เขาพักก่อน
เดี๋ยวเดียวดีกว่าคนเดียวดีกว่า เขาจะสองสองหรือว่าคนเดียว
เขามีเขามาคนเดียวอ่ะ
ให้เขาหาเพื่อนคนไทยแล้วแต่แล้วแต่
คนเดียว
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แมว เดี๋ยวไปพักก่อนพี่แมวเตรียมตัวก่อนสักสองคู่กันหน่อยไปพี่แมวอ้าวขอเร็วเลยพี่แมวครับผม เดี๋ยวพี่แมวเราไม่หนีแน่นอนวันนี้ มา ขอเสียงต้อนรับ พี่แมวพอแล้วครับผมขอเสียงหน่อย กับคนนี้ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้เลย พี่ก้าโอเคมามามา photo photo เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นพวก อากาศ สวัสดีครับ
อย่าเข้ามาด้านในนะฮะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Fight on Tour ภูเก็ตครับผม
พยายามอย่า
ขอบคุณสถานที่ตลาดเพลินเปล่าครับอ่าซ้ายมือ ซิก้าใช่ไหม ใช่ยังไงบอกพูดไทยนิดหน่อยนะครับผมโอเค มาจากประเทศอะไรนะไนจีเรีย โอเคอ่ะเมื่อกี้นี้พี่เห็นคนไทยโดนอัดแล้วพี่รับไม่ได้ใช่ไหม รับไม่ได้ เห็นแล้วแบบ เฮ้ย ไม่ได้ตัวเขาเล็กไป ต้องเจอผมนี่ไล่เลี่ยกันนะ เดี๋ยวแบกให้ห้าโลด้วยเอา เป็นไง ไม่สอบนะ ไม่สอบ no elbow no elbow elbow โอเค อ่ะขอแสงคู่นี้เลยครับผม ฝากกรรมการด้วยครับผม มา คู่นี้ ไป
อ้าวคนจากภูเก็ตนะครับพี่แมว
เอ้ย
อ่า
เอาเอาเอา ใหญ่ทั้งคู่ใหญ่ทั้งคู่ เอาเอาเอา
เฮียเจอนะ น้ำ
เอาเอาคนเลย
เอาเรื่องนะเนี่ย
แค่เลื่อนแค่เลื่อนแค่เลื่อน One minute one minute
โอเค let's go
ไปตัดไปตัดเลย
ไอ้เหี้ยก
เป็นยังไงโอ้โหสุดยอดนะครูครับผมแล้วขอเสียงคู่นี้ครับผม ได้สองเหรียญเลย ยอดลองเตะ สวยมากสวยมาก ครับ มามามา คนนี้ที่เขาบอกว่า คนแพ้หลายเจ้านะ โอเคเดี๋ยว ขอเคลียร์พื้นที่ข้างหลังก่อนนะ ตอนนี้